สวัสดีค่ะ ชื่อนางกิติยามอลล่านะคะ ก็ที่นี่ สวนดึงดาวค่ะ ก็จะมีแบบ ตั้งใจจะทำเกษตรอินทรีย์เพื่อสุขภาพตัวเอง แล้วก็ที่นี่ก็เริ่มปลูกมะละกอแล้วก็ พืชผักอะไรไปบ้างแล้วค่ะ แต่ช่วงนี้มันก็ ลำบากหน่อยไม่มีน้ำเนาะ รอน้ำมาก็จะมีพวกพืชผักสวนครัว อะไรอีกอะ พืชผลไม้ ก็จะมีลำไย มีโกโก้ มี ลิ้นจี่ มีอะไรที่มันเป็น ตามฤดูกาลนะคะฤดูไหนเราก็กินได้หมดเรามีต้น แต่จะทำ แบบปลอดสารนะคะ ไว้สำหรับตัวเองแล้วก็ครอบครัว ถ้ามันผลผลิตดีหรืออะไรดีเราอาจจะ เอาไปขายได้เป็นรายได้ เสริมให้เรามี รายได้เพิ่มขึ้น บวกกับสุขภาพเราดีขึ้นประมาณนี้ค่ะ